สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงไก่ใส่ผักกวางตุ้งเนาะค่ะ ซุเทื่อยายสิแกงไก่แบบสไตล์ไทยๆ นะคะ ที่ใส่ผักกวางตุ้งค่ะ จะใส่ตะไคร้ หอมแดง กะปินะคะพี่น้อง แต่มื้อนี้จะพามาเฮ็ดแบบอีสานบ้านๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน่องไก่ค่ะพี่น้อง น่องติดสะโพกนะคะ ยายเอาแค่ชิ้นเดียวค่ะ เพราะว่าเบื่อไก่นะคะ ถ้าสิแกงใส่หมู ผู้เฒ่าเพิ่นก็กินนำบ่ได้นะคะ ก็จะมีกวางตุ้งค่ะ เป็นกวางตุ้งธรรมดาเนี่ยนะคะ บ่แม่นผักกาดจ้อนนะคะพี่น้อง ที่แบบว่ามีดอกนะคะ บ่แม่นกวางตุ้งดองนะคะ แล้วก็จะมีใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดเหมือนเดิมค่ะนะคะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากแกงใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง ซุเทื่อนั้นพาเฮ็ดผักกวางตุ้งนะคะพี่น้อง จะพาแกงใส่กะปิ แล้วก็จะมีพริกทอดกรอบโรย คล้ายๆ กับแกงผักกาดจ้อภาคเหนือนะคะพี่น้อง แต่วันนี้ค่ะ มาสไตล์อีสานบ้านๆ ด้วยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เปิดไฟ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆ ใส่ซาเบา ซึ่งใส่หูฟังอยู่ พี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่เปิดก่อนค่อยเปิดคลิปนะคะ บ่เปิดแก๊สก่อน เหมือนเดิมค่ะ คั่วพริกให้หอมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เครื่องเน้นๆ เลยนะคะ หอมแดงซื้อมาใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง หอมเจ้าของเบิดแล้วค่ะ ซื้อมาใหม่ๆ ใส่หลายๆ นะคะ กระเทียมนี่บ่ต้องหลายหรอกค่ะพี่น้อง หอมแดงเยอะๆ นี่จะแซ่บนะคะ หลังจากนั้นคั่วให้หอมค่ะ เติมน้ำลงนิดนึง ที่จริงต้องคั่วพริกไปเรื่อยๆ ให้มันหอมค่อยเติมน้ำนะคะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ยายย้านมันฉุนเกินไปค่ะ ย้านเจ้านายลาวด่านะคะ คนไทยเพิ่น <coughs> คนไทยนะคะพี่น้อง เพิ่นสิบ่มักกินฉุนของพริก <coughs> ขนาดคนอีสานคือเฮานี่ค่ะ เฮ็ดกับข้าวเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ก็ยังแทบสำลักเลยเมื่อกี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปรวนค่ะ ประเภทแกงอีสานบ้านเฮาใส่ปลาแดกปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ มันรสบ่จัดเนาะค่ะ มันก็จะบ่แซ่บนะคะพี่น้อง แต่ว่าบางคนเพิ่นก็กินเผ็ดบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ รวนไก่ให้พอสุกค่ะ อย่าให้มีน้ำเลือดหรือว่าเป็นดิบๆ จังซี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นจังซี่แล้วเฮาเติมน้ำลงไปเลย รับรองว่าแกงเราจะคาว น้ำแกงคาวอีหลีค่ะพี่น้อง เวลาเฮาซดมันจะได้กลิ่นคาวไก่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรวนไก่ให้สุกก่อนค่ะ พี่น้อง มาดคอใส่ปานนี้บ่แซ่บก็เป็นหูไปเบิ่งค่ะ ค่ะ พอไก่เราเริ่มสุกค่ะ ให้เติมน้ำลงไปเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเติมลงไปประมาณนี้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดจะคราวหนึ่งจ้า พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ไก่เราเริ่มสุกค่ะพี่น้อง ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะ ฟองนี่ก็เป็นฟองไขมันไก่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยๆ ช้อนออกค่ะ จ้ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปก่อนค่ะ 1 ช้อนนะคะพี่น้อง ตามด้วยผักกวางตุ้งใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งของเย้ามีหลายเลยค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่งเราจะใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยุบ มันก็จะเหลือประมาณสองชามนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ กินผักหลายๆ นะคะพี่น้อง ไก่น้อยๆ เพื่อกินไก่ทุกคาบข้าวนะคะ ผักกวางตุ้งเป็นอีหยังที่หาได้ง่ายนะคะพี่น้อง เราสามารถมาดัดแปลงค่ะ ดัดแปลงเป็นกับข้าวกับน้ำค่ะ จะเป็นไทยก็ได้ อีสานก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปผัดนะ มันค่อนข้างสิเหนียวนะคะพี่น้อง ผักกวางตุ้งที่เฮ็ดแซ่บอยู่สองอย่าง คือแกงใส่ไก่แบบนี้นะคะ คือแกงแบบเป็นผักกาดจอ หรือแกงแบบอีสานแบบเย้าจั่งซี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะ ลวกกินกับป่น สุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ สิแซ่บนะคะ ประเภทเอามาผัดผักผัดหยังนี่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าแซ่บแข็งๆ บ่แซ่บ บ่คือเอามาลวกกินกับป่นนี่แซ่บแฮงค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หอมหวนๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าปิดกระจกก่อนแป๊บนึง กระจกครัว ลมพัดแก๊ส แล้วทีนี้แก๊สมันบ่ฮ้อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าค่าแก๊สจะเพิ่มขึ้นอีกแล้วเด้ค่ะ โอ้ เฮ็ดจั่งใดทางบ้านเฮานะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้า เขย่าขวดกันเลยค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้หาปลาร้าเป็นโตๆ แบบบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่กะ อยู่บ้านน่ะแม่ก็บ่กินปลาร้านะคะ แล้วก็ป้าลาวไปกับบ้านลาวก็บ่ได้เอามานะคะพี่น้อง บ่มีค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็กินปลาร้าขวดคือกันค่ะ แล้วก็เลยได้ปลาร้าขวด มันแซ่บอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เวลาตำบักหุ่งนะคะ แต่ว่าเวลาจะกินปลาร้าแบบฉีกตอนนะคะพี่น้อง มันบ่มี ใส่ปลาร้าลงไป 1 ทัพพี เย้าเป็นคนที่ชอบปลาร้าปลาเข็งเลยค่ะพี่น้อง ปลาเข็งหรือปลาหมอนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เพราะว่าเอามาฉีกกินกับข้าวสมัยก่อนนะคะ พี่น้อง แซ่บนะคะ ซุมื้อนี้กินอีหยังกับอนามัยขึ้นค่ะพี่น้องนะคะ ชูรสลงไป มัวแต่เว้าเว้าเว้า จะใส่หยังแน่ก็บ่ฮู้นะคะพี่น้อง อนามัยขึ้น การกินการอยู่ ปลาร้าโตๆ จั่งซี้เพิ่นก็ให้ต้มก่อนนะคะพี่น้อง จะเอามาฉีกกินกับเป็นแจ่วเป็นหยังจั่งซี้ก็ต้องเบิ่งว่าหมักข้ามปีหรือยังนะคะพี่น้อง ค่อยสิกินได้นะคะ หอมค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเยาสิต้มให้ผักกวางตุ้งเฮาเปื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่ง ป้าที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วค่อยสิกินได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาแบบว่าเอาแบบพอส่ำนี้เลยนะคะ ลาวหย่ำบ่ได้นะคะ ผู้เฒ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวหรี่ไฟลงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเยาชิมรสกันค่ะ แซ่บนัวไปอีกแบบค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อค่ะ อย่าบอกว่าชิมปุ๊บเข้าปาก แซ่บทั้งแซ่บ แซ่บจริงๆ เพราะว่าถ้าบ่แซ่บเยาก็เติมให้เห็นเลยนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ เผื่อให้ผักเฮาเปื่อยจักหน่อยหนึ่งจ้า เอาละค่ะ พอผักเฮาเริ่มเปื่อยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละข้อดีของอาหารอีสาน เฮาสามารถดัดแปลงได้ค่ะ ให้ถูกปากเฮาค่ะ เปิดไฟแรงเลย แล้วก็คน พี่น้องสิแนมบ่เห็นดอกว่าใบแมงลักแบบใดนะคะ เพราะว่ามันไปกับสีเขียวกับผักกวางตุ้งแล้ว แต่ว่าเวลาซดน้ำแกงเราจะรู้ว่ามันมีใบแมงลักด้วยค่ะ หอมๆ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ เดี๋ยวเยาสิยกออกจากเตาให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ จ้า เอาละค่ะ พี่น้อง แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ ใส่น้ำปลาร้าหอมๆ ใส่ผักอีตู่ลงไปนำค่ะ เพิ่มความหอมขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องนะคะ ซุเทื่อเยาสิแกงใส่กะปินะคะพี่น้อง แต่วันนี้มาดัดแปลงใส่ปลาร้า อร่อยเหมือนกันค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ แซ่บอาหารอีสานบ้านเฮาเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ผักกวางตุ้งต้มเปื่อยๆ เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ ซดน้ำแกงฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ หรือปลาร้าบองอีกสักถ้วยหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาอยู่เลยนะคะ ขาดไม่ได้ที่สำคัญค่ะ ใบผักแมงลักนะคะ เรียกกันว่าผักอีตู่ ใบแมงลักหรือผักอีตู่ค่ะ ต้องใส่ลงไปด้วยค่ะ รับรองว่าแซ่บหอมนะคะพี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่กินปลาแดกปลาร้าแบบนี้ก็บ่เป็นหยัง สิตำเฮ็ดใส่ใบกะปิที่เยาเคยเฮ็ดให้เบิ่งคลิปเก่าๆ นะคะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นสูตรแบบคล้ายๆ ผักกาดจอนะคะ ที่เฮาใส่กะปิก็เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่มีถั่วเน่าค่ะ เลยใส่กะปิแทนนะคะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เยาใส่เป็นสไตล์อีสานนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วเรียบร้อย ควนฮวนๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่จ้า